คือครั้งแรกของการค้นหาสำรวจปิโตรเลียมในประเทศใดๆก็ตามครั้งแรกๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครมีข้อมูลเลยนักลงทุนก็ไม่มีข้อมูลรัฐก็ไม่มีข้อมูลเพราะฉะนั้นรูปแบบ ที่เราจะให้เขามาสนใจลงทุนเพราะอย่าลืมว่าถ้าเขาไม่เจอเนี่ยเขาเสียอย่างเดียวนะครับรัฐไม่เสียอะไรเลยหมดเงินไปร้อยล้านพันล้านเขาเสียคนเดียว รัฐไม่ต้องเสียอะไรด้วย เมื่อเป็นเงื่อนไขเป็นเช่นนั้นเนี่ย เราก็ต้องผ่อนผันเรียกว่าจูงใจละกันจูงใจให้เขาอยากจะมาลงทุนก็คือว่าเอาล่ะถ้าเจอนะวิธีการส่วนแบ่งเนี่ยรัฐขอครึ่งหนึ่งละกันของกำไรที่ได้ อันนั้นคือที่มาของไทยแลนด์หนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งซึ่งรูปแบบนี้หลายๆประเทศก็ใช้กันในญี่ปุ่นในอังกฤษหลายๆในยุโรปเขาก็ใช้ก็คือลองดูก่อนว่ามีไหมเอกชนก็คำนวณ
ค่ะ
ทางการเงินก็คือทำ กระแสเงินสด
คุณดุลค่ะ
เงินลงทุนวิเคราะห์ดูสรุปไปมาไม่คุ้มเขาก็บอกว่าโอเคงั้นเขาก็ไม่ลงทุนนั่นคือเหตุผลว่าไทยแลนด์สองเนี่ยไม่มีนักลงทุนใด ใช้สัมปทานอันนี้
ค่ะ อืม
เราก็มานั่งคิดใหม่โอ้ยเราโหดไปนะ
เหมือนเราขายของแพงแล้วเขาไม่ซื้อเหรอคะ
เป๊ะครับ